เวลาเราพูดถึงนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ชื่อของ Warren Buffett ก็เอ่อมักจะเป็นชื่อแรก ๆ เสมอเลย แล้วทุกครั้งที่บริษัทของเขา Berkshire Hathaway เปิดพอร์ตให้เราดูเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราได้แอบดูสมุดโน้ตของนักคิดระดับตำนานเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เหมือนได้ดูโพยข้อสอบยังไงอย่างนั้นเลย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ล่ะค่ะ การยื่นเอกสาร สิบสาม เอฟ ล่าสุดของ Berkshire สำหรับไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดออกมาสดๆ ร้อนๆ เลย
ครับผม
แหล่งข้อมูลของเราก็คือรายงานฉบับนี้เลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าการซื้อขายหรือการถือหุ้นนิ่ง ๆ ของเขาเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองที่เขามีต่อตลาดตอนนี้บ้าง
ครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงรอบนี้มันก็น่าสนใจหลายมิติมาก ๆ เลยนะ ตั้งแต่การเข้าซื้อหุ้นเทคโนโลยีใหญ่ ๆ แบบที่ไม่เคยทำมาก่อน ไปจนถึงการปรับสัดส่วนในหุ้นที่ถือมานาน คือมันไม่ใช่แค่ดู list หุ้นหรอกครับ แต่เป็นการพยายามทำความเข้าใจกระบวนการคิดที่อยู่เบื้องหลังมากกว่า
โหมาเริ่มกันที่เรื่องที่น่าจะเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยดีกว่าค่ะ การเคลื่อนไหวที่น่าประหลาดใจมากๆ คือการซื้อหุ้นใหม่แกะกล่อง แค่ตัวเดียวในไตรมาสนี้ นั่นก็คือ Alphabet หรือว่า Google ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือแบบขยี้ตาเลยนะ
เป็นการเข้าซื้อหุ้น Alphabet หรือ GOOGL จำนวนถึง สิบเจ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง หุ้นเลย คือก่อนหน้านี้ไม่เคยมีในพอร์ตเลยนะครับ
โห สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือในอดีต Berkshire ค่อนข้างจะระมัดระวังกับหุ้นเทคโนโลยีมาก ๆ เลยนี่ค่ะ
ใช่ครับ บัฟเฟตต์เคยบอกว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจธุรกิจเทค
อืม
และการซื้อครั้งนี้มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนมุมมองต่อธุรกิจแพลตฟอร์มดิจิทัลหรือเปล่าครับ หรืออาจจะเป็นสัญญาณว่าพวกเขาเห็นมูลค่าที่น่าสนใจในราคาหุ้นของ Alphabet ตอนนั้น
อืม
คือมันคือการเดิมพันกับอนาคตของการค้นหา โฆษณา แล้วก็คลาวด์แบบชัดเจนมากๆเลย
พอพูดแบบนี้แล้วก็น่าคิดนะคะว่าตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมากๆ เรามาดูการปรับสัดส่วนในหุ้นที่เขาถือเยอะๆ กันบ้างดีกว่า โดยเฉพาะหุ้นที่ทุกคนรู้จักดีอย่าง Apple
ครับผม Apple นี่เป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในพอร์ตเขาเลย
ใช่ค่ะ มีการลดสัดส่วนการถือครอง Apple หรือ เอ เอ พี แอล ลงไป สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดพันสองร้อยสามสิบหก หุ้น
โอ้ลดไปเยอะเหมือนกันนะ
แต่ก็ยังถืออยู่เยอะมากๆนะคะ คือ สองร้อยสามสิบแปดล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ หุ้น ซึ่งก็ยังเป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากในพอร์ตอยู่ดี
ถ้าเรามองในภาพใหญ่ขึ้น การลดสัดส่วนครั้งนี้อาจจะเอ่อไม่ใช่สัญญาณของหมดความเชื่อมั่นซะทีเดียวนะครับ อาจจะเป็นการทำกำไรบางส่วนมากกว่า หลังจากที่ราคาหุ้นมันปรับตัวขึ้นมาเยอะ
อ๋อ
หรือการบริหารความเสี่ยงเพื่อไม่ให้พอร์ตไปพึ่งพิงหุ้นตัวเดียวมากเกินไป
เข้าใจได้ค่ะ แต่ในขณะที่ลดหุ้นเทคอย่าง Apple กลับมีการเคลื่อนไหวที่สวนทางกันเลย คือมีการเพิ่มสัดส่วนในธุรกิจประกันภัยอย่าง Chubb หรือ ซี บี
ใช่ครับ อันนี้เหมือนกลับสู่รากเหง้าเลยนะ
ยังไงคะ
ก็ธุรกิจประกันภัยนี้คือสิ่งที่ Berkshire เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งมาตลอดอยู่แล้ว
มีการเพิ่มการถือครอง Chubb ขึ้นอีก สี่ล้านสอง สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง หุ้น ทำให้ยอดรวมเป็น สามสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า หุ้นเลย
การเพิ่มน้ำหนักในหุ้นตัวนี้ มันสะท้อนความเชื่อมั่นในธุรกิจหลักของตัวเองแบบสุดๆ เลยครับ
แล้วก็ยังมีการลดสัดส่วนในกลุ่มการเงินด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีการลดสัดส่วน Bank of America หรือ บี เอ ซี ลงไป สามสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม หุ้น แล้วก็ VeriSign หรือ วี อาร์ เอส เอ็น ซึ่งให้บริการโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ต ลงไปถึง สี่ล้านสามแสนหุ้น
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้เรามาคุยถึงหุ้นที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของผู้คนโดยตรงกันบ้างดีกว่า เริ่มจากธุรกิจอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
ครับ
มีการเพิ่มสัดส่วนใน Domino's Pizza หรือ ดี พี แซด จำนวน สามสิบแปดพันเจ็ดสิบเจ็ด หุ้น
โอ้ อันนี้น่าสนใจ
แล้วก็ยังคงถือหุ้น Coca-Cola ที่ สี่ร้อย ล้านหุ้น แล้วก็ Kraft Heinz อีกกว่า สามร้อยยี่สิบห้า ล้านหุ้นอย่างเหนียวแน่นเลย
คือการตัดสินใจพวกนี้นะครับ มันตอกย้ำความเชื่อในแบรนด์ที่แข็งแกร่ง แล้วก็สินค้าที่คนบริโภคซ้ำๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง
อืม
นี่คือธุรกิจที่คาดเดาได้ง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ Berkshire ชื่นชอบมาก
พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วขอเปลี่ยนไปที่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์กับอุตสาหกรรมหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวที่น่าขบคิดมากๆเลย
ๆ ครับผม
คือมีการเพิ่มสัดส่วนเล็กน้อยในบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ Lennar Corp
ทั้ง แอล อี เอ็น และก็ แอล อี เอ็น บี
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ขายหุ้น ดี อาร์ Horton ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มเดียวกันออกไปทั้งหมดเลย
หนึ่งพันสี่แสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ หุ้นเลยนะ
ขายทิ้งหมดเลย
เรื่องนี้มันทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาเลยนะ
ว่า
ทำไมถึงเลือกบริษัทหนึ่ง แล้วก็ทิ้งอีกบริษัทหนึ่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน
นั่นสิคะ
นี่อาจจะบ่งชี้ว่าพวกเขาไม่ได้มองภาพรวมของตลาดอสังหา แต่กำลังเลือกเดิมพันกับเอ่อม้าแข่งที่คิดว่าดีที่สุด
หมายความว่ายังไงคะม้าแข่ง
อาจจะมาจากปัจจัยเรื่องโครงสร้างธุรกิจ หนี้สิน หรืออาจจะเป็นทีมผู้บริหารที่แตกต่างกันก็ได้ครับ
อ๋อ คือลงลึกในรายละเอียดของแต่ละบริษัทเลย
ใช่เลย
และนอกจากนี้ยังมีการลดสัดส่วนใน Nucor ผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่
ครับ แล้วก็ดาวิตะที่เป็นศูนย์บริการฟอกไตด้วย
แต่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้นะคะ มีเรื่องหนึ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้กันเลย ก็คือหุ้นส่วนใหญ่ในพอร์ต ยังคงถูกถือต่อไปโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
ใช่ครับ และนี่อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะ การไม่ทำอะไรเลยก็เป็นการตัดสินใจที่ทรงพลังอย่างหนึ่ง
จริงค่ะ อย่างกลุ่มการเงินนี้ American Express Visa Mastercard Moody's อยู่ครบเลย
กลุ่มพลังงานอย่าง Chevron กับ Occidental Petroleum ก็ยังคงเป็นเดิมพันก้อนใหญ่
แล้วก็กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคอย่าง Amazon Kroger
คือการถือหุ้นเหล่านี้ต่อไปมันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในระยะยาวต่อธุรกิจเหล่านี้มากๆ เขาไม่ได้พยายามคาดเดาทิศทางตลาดในระยะสั้น แต่ลงทุนในบริษัทที่เชื่อว่ามีคูเมืองทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง แล้วก็จะยังคงเติบโตต่อไปได้ในอนาคต
อืม แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ ถ้าให้สรุปรวบยอดการเคลื่อนไหวที่สำคัญสำคัญก็คือ มีการเข้าซื้อ Alphabet ที่สร้างความประหลาดใจ การลดสัดส่วนใน Apple แต่ก็ยังเป็นหุ้นอันดับหนึ่งอยู่
ครับ การเพิ่มความเชื่อมั่นในธุรกิจประกันภัย
และการเลือกข้างในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
ถ้าให้สรุปภาพรวมในเชิงวิเคราะห์นะครับ พอร์ตของ Berkshire ในวันนี้คือส่วนผสมที่น่าสนใจมาก ระหว่างการลงทุนในคุณค่าแบบดั้งเดิม อย่างเช่นประกันภัย สินค้าอุปโภคบริโภค กับการยอมรับในพลังของแพลตฟอร์มเทคโนโลยีสมัยใหม่
อืม การปรับพอร์ตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่การจับจังหวะตลาด แต่เป็นการปรับหาน้ำหนักที่เหมาะสมตามมูลค่าที่เขาเห็นในแต่ละบริษัท
น่าสนใจมากครับ แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้คือการเคลื่อนไหวขององค์กรที่แบบใหญ่มากๆ มีเงินทุนมหาศาล
ถูกต้องครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ก็คือหากหลักการลงทุนยังคงเดิม แต่สมมุติว่าวันนี้ Berkshire Hathaway เป็นเพียงนักลงทุนรายย่อย ที่มีเงินทุนจำกัด พวกเขาจะยังคงเลือกซื้อหุ้นยักษ์ใหญ่เหล่านี้อยู่หรือไม่ หรือว่าหลักการเดียวกันนั้นจะนำพาพวกเขาไปสู่การค้นพบหุ้นเล็ก ที่มีศักยภาพเติบโตสูง ซึ่งไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่เราเห็นในวันนี้เลยคะ